มีใครล่าง เฟิร์สหรอ นี่ stream ในนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อย ออกตรงไหน อ่ามีใครไม่มีมีคนดูไหมนี่เอา นี่ สวัสดีครับโฟ ใครไม่เนี่ยโอ้ไม่ได้ตีมนานน่าจะ การแจ้งเตือนเกิดการมองเห็นบ้างเพราะว่าไอ้ที่ไม่ได้ค่อยได้ stream ไม่ stream ทุกวันมันจะปิดการมองเห็น เลิกเลิกเลย ได้ละ ตอกเลย ไม่ค่อยได้ สวัสดีครับนี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่ไงมันบั๊กแน่เลยมาแล้วสวัสดีครับโอ้ย คิดว่าไม่เห็นกันเลยไม่ stream นานเลยนี่เอเปกน้องอาบิก ที่ไป stream ที่ TikTok แล้ว TikTok ตามลงเอพิมพ์ไปเลยย้ายแล้วย้ายที่แล้วย้ายที่ตามไปยังตามไปยัง หายยาว คือไป stream ที่ TikTok แล้ว คือตอนนี้ผมไป stream ที่ TikTok ถาวรแล้วนะคนดู ตอนนี้ก็จะได้คอมใหม่แล้วนะคนดูก็ฝากไปดูผมด้วยนะครับที่ TikTok นะ จะไม่ค่อยได้ stream TikTok ตามน้องเอพี่เริ่มผมยังอาย อย่าลืมคน ให้ หากันเนาะ นี่ผมก็ซื้อคอมใหม่แล้วแต่ก็รอรอคอมมาส่งนะก็มาบอกข่าวดีคนดูนะผมจะได้เล่นคอมลื่นแล้ว ดูก็ตามไปดูที่ TikTok นะแต่บางถ้าว่างๆเดี๋ยวมา stream ที่ YouTube ถ้าคนดูปั๊ม TikTok ไปไม่ได้ TikTok ตามลงเอมเลย stream ทุกวันไปกดติดตามไว้เดี๋ยวก็แจ้งเตือน แดง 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 ไปเรียนกันเย่ป้ามา stream เลยพอดี ผม stream ที่ TikTok มาบอกคนดูไว้วันนั้นผมก็มามา คนดูหาคนสร้างห้องอะมีใครมีบัตรไม่มีอยากเล่น สี่หนึ่งว่ะ แล้วเราร่วมหาช็อตอ่ะนี่ไง ไม่ไหวไหมนี่ แดง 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 สวัสดีครับสวัสดีน้องเอต้าเนี่ย เออเพิ่งลง stream จาก TikTok มานี่นี่ หรือเพิ่งลง stream จาก TikTok มาก็ลงมายูทูบแป๊บเดียว หนึ่งหนึ่งไหมครับ เธอไอ้ช่างมาเลยครับน้องเฮ้ยคนดูไม่อยากหนึ่งหนึ่งเลยเล่นสี่หนึ่งอ่ะ ใครมีบัตรฟ้าให้ผมได้ไหมอ่ะ สร้างให้ผมหน่อย เอามาหนึ่งหนึ่งก็ได้มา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  ไปโชว์โหดให้คนดูดูเดี๋ยวคนดูหาว่าผมกากอะไรแบบนี้ที่ ออกมาสร้างไหม อีกสองไปเล่นด้วย มีบัตรอะดิฟิโนมี มีบัตรก็ได้อยู่มาเปิดหนึ่งหนึ่งนี่แหละมันมีบัตรอ่ะคนที่สร้างมันก็ต้องอยู่กับเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ สร้างให้ฟรีไม่มีใครสร้างให้ฟรีหรอก ไม่รู้มีเด็ก TikTok มาก็จะดันธงแต่ไม่มีทีมดันเขาไปเล่นกันให้ น้องมาเล่นกันอยู่อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นใครแล้วใน TikTok ไอ้ตรงไอ้แจ็คก็หายไปหมดเลยอ่ะไอ้ล็อกเก็ต ไอ้ต้าก็ไม่ค่อยเข้าดีสพวกไอ้ยูพวกไอ้นั่นก็ไม่เห็นดาวที่ตรง TikTok แล้วเนี่ยไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันจริงนะ นี่ดาว TikTok หายกัน ไอ้โบลอดก็เหมือนกันหายกันยาวเลย นะขอดันธงด้วย บัตร ผมมีสี่สิบใบสร้างพี่ได้ไหมล่ะ มันเหนื่อยแล้วนั่น เนี่ย ขอดันธงด้วยไม่อยากดันแล้ว มาสร้างห้อง ไหนคนที่คนที่จะหนึ่งหนึ่งอ่ะเลขห้องมาเลยครับ เดี๋ยวตบโทเสีย ซี โฟ ผมเนี่ย ซี โฟ อยู่ไหมครับ ตรงนี้เป็นไรไม่รู้ขี้เกียจหาช็อต หาช็อตก็ไม่แก่ก็นี่เข้ามาหาเพื่อนลงเพื่อนเล่นในดงในดิสเข้ามาด้วยนี่ โทษโทษทักทงทักทายกันเดี๋ยวนี้ลูกแคนไม่หายกันจะ สาขามือถือก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วเริ่มไม่ค่อยเห็นคิงไอ้แจ็คดูแลนะ ค่อยเห็นใครในที่ ไอ้จิ้งจกก็ไม่ค่อยเห็น ได้เข้าใหม่อย่างครับเชิญผมเลยนะคาเคนน้องคาเคนพี่ stream ที่ TikTok พี่ล่าหายไปไหนเป็นเดือนผมรอดูช่องพี่อยู่พี่ไป stream ที่ TikTok ครับได้ยินเสียงพี่ไหมได้ยินเสียงผมปะเนี่ย ผมไป stream ที่ TikTok ลาบนก เอฟ เอฟ อยากเข้า clan น่ะ ครับครับ
ดีครับพี่
เอลี่มีบัตรสร้างห้องเปล่าน้อง
มีมีมีพี่มี
กี่ใบอะ
มีสิบ ใบพี่
Chegou a hora.
พอสร้างหน่อยอยากเล่นสี่หนึ่งว่ะ สองก็ได้มาน้องอยู่กับพี่
เอาดี
ลาบได้เข้าใหม่เนี่ย
ไม่มีชื่อ
พี่สั่งคอมไปแล้วแต่รอคอมมาฮะอะไรนะ
ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อพี่อะ
เฮ้ยน้องน้องสร้างยังเราไอ้โรเจอร์ เกลี่น้องอย่าเพิ่งสร้างอย่าเพิ่งพี่หนึ่งหนึ่งก่อนห้าห้องหนึ่งหนึ่งก็ไม่หนึ่งหนึ่งได้ไงพี่
ได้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 
ขอโหดนะคนดูขอโหดเดี๋ยวโดนตบเจ็ดศูนย์นะ มาครั้งแรกโดนตบเจ็ดศูนย์นะไปกดเลยน้องเอาอะไรนี่กูเป็ก เป็กอยากตกไอดอน สองสองก็ได้นะ ผมมีสี่สิบใบ มาดูครับใครที่ถามว่าผมไป stream ที่ไหนผมหายไปไหนผม stream ที่ TikTok นะ TikTok รับน้องเอเหมือนชื่อ YouTube นะ ไป stream ที่นั่นถาวรแล้วผม stream ทุกวันก็เหมือนที่ stream ที่ YouTube อะผม stream วัน YouTube ผมหายแล้วไง ผมไป stream ที่ YouTube แล้วผมไป แทนแล้ว เล่นห้องพี่หนึ่งเดือนก็โดนเกลียนห้องแรก ในรอบหนึ่งเดือนไปห้องไฮไลท์ที่ไปที่ TikTok นะ TikTok feed มากใช่ ดูเยอะกว่านี้อ่ะก็มีคนสนับสนุนเยอะกว่าใน YouTube อีกที่ผมย้ายนะคนดูหนึ่งคือไม่ค่อยมีสนับสนุน เลยย้าย stream ที่นู่น ผู้คนเยอะ หวานตามาดูอะไรเงี้ย นู่นนะ ที่ YouTube ไม่ค่อยมีใคร ก็ไม่ค่อยมีคนสนับสนุนเพราะ ถ้าผมไม่เป็น stream ที่ TikTok ผมก็ไม่ได้คอมใหม่หรอกใกล้จะได้แล้วเนี่ย
พี่พี่ตอนนี้พี่ตีมอยู่เหรอพี่
ที่ YouTube อยู่
อ๋อ YouTube เหรอ
ใช่ มาพักทายคนดูหน่อยไม่หายไปเป็นเดือนเลย
อืม
จะติดเล่น อืม ที่ไหนนะคนดูสะบัดหน้าจอมันติดเล่นจัด โอ้ยมันเอออะวันนี้เอาเออว่ะ
ทำอะไรพี่รับ
จริงครับ ไม่ได้คอมเมนต์คนดูเลยเนี่ย
ยังไม่ลงอีกเหรอ่ะ
จริงที่ TikTok ผิดมากได้คอมใหม่ stream สองช่องทางด้วยไม่รู้จะได้ stream สองช่องทางเปล่าเน็ตไม่ไหวดีก็เน็ตไม่ไหวป้าเพิ่งลงใน TikTok ในเอง TikTok คนดู donate คนเยอะแถม คนเป็ดก็ทักทายด้วยใช่ครับใช่ YouTube ไม่ค่อยมีคนสนับสนุนผมง่ายๆเลยนะผมไป
กลับมา stream ใน YouTube ป่ะนะ
ให้มาทักทายคนดู
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งเนี่ย เยอะ ผมไม่โดนว่ะ
ลงไปตอนสองทุ่มอันนี้ชั่วโมงหนึ่งคนคนดู TikTok แปดสิบกว่าคนถือว่า feed อยู่ เดี๋ยวเราดูถึงเที่ยงคืนว่ามันจะถึงร้อยไหมถ้าถึงร้อยก็ถือว่า
น้องเหรอ
feed
น้อง stream เหรอ
อะไร
น้อง stream เหรอ
ใครผมอ่ะ
เออ
ไม่ก็ลงคลิปไงก็พี่หลาว่าลองลงคลิปดูผมก็เลยลองเอาคลิปช็อตเก่าลงไป
พี่ครับสวัสดีน้องโยฮันด้วยนะคะ มีพี่ผมก็มาอยู่ตลอด เออจริงๆนั่นแหละผมโดนโดนเปิดได้ไงเนี่ยเอ้าเนี่ยมันเล่นดื้ออะไรเนี่ยผมลุกไม่ขึ้นอ่ะใต้วอลไอ้ใต้วอลแล้ว ไม่ขึ้นอ่ะเอออะไร เนี่ยแต่ว่า stream YouTube เนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันดูเหมือนไม่ค่อยกระชากไม่ค่อย lag นะ
ใช่ใช่ไม่แหลกไม่แหลก
ในโอ
ลื่นลื่นจัด
บี เอสอ่ะไม่ค่อย lag แต่ใน YouTube ในไลฟ์ ยูทูบ lag มากนะผมรู้ แอปอ่ะ
โคตรลื่นอ่ะ
เดี๋ยวรู้สิบคนด้วยนะครับ ผมไป stream ที่ TikTok นะฮะผมดูใครที่มาใหม่ยังไม่รู้นะว่าผมไปที่ไหน หายไปไหนนานนะ ส่วนใหญ่ผมไม่ไม่เลิกเล่นไม่เล่น TikTok เพราะเครื่องกาก
ลองเอาคนติดลองเอาคนติดตามในช่องไปไปติดตามใน TikTok ดิ
พี่ครับสวัสดีซีเคน้องซีโฟน้องรักพี่แล้วเนี่ยคนนี้นี่ ลองดูเราดูแบบคลิปผมเลยผมอาจจะลงคลิปอยู่นะที่ ดู
เออบีลามลงลงคลิปรีวิวคอมเลย
ไม่ว่าจะว่าจะขาย YouTube
ลองดูดิไปทำไปทำแค่ TikTok เอา stream ค้างตอนช็อตพี่ยิงพอดีเลย
ใช่เหรอ นี่ให้จบอย่างเวอร์เลยนะอย่างโหดเลย
ใช่ใช่ stream ค้างสักพักหนึงก็อันนี้ สักพักหนึงเขาเขาก็ตุย
ดีครับสวัสดี นะครับ ดีนะครับโป ไปแหลกแหลกแหลกกระตุกไป หัวแตกอะโผล่มาหัวแตกอะ โอ้ยไม่โดน โอ้แหลกอะไรอะเฟรมกระชากเฉยเลยแหลกเฟรมกระชากเลยตายคนดู คมอะไรอะ ขออนุญาตปิดสกอร์ไวเลยนะครับขออนุญาตนะครับ ผมจะเลยแชร์จอ ขึ้นปืนทีนึง เลย ได้ได้ไป
ฮัลโหลพี่พี่ดีโฟทำทำได้ปะ
ดูพี่มีแต่คนคิด เลก็ฝากไปดูที่ TikTok ด้วย พี่ที่ TikTok แล้วก็มาบอกคนดูเนี่ยเพื่อ ไหม เราไปที่ TikTok เลย ดู TikTok กันได้ไปเล่น TikTok กันได้ ใครที่เตรียมเงินที่จะพร้อมสนับสนุนสเปซผมก็ไม่นะ ทิ้งโดเนทหน้าโปรไฟล์หน้าหน้าโปรไฟล์ใน TikTok เลยไป TikTok กันเลย ไม่มี แค่ในดิสด้วยแหลกตัวนะ เอาจริงนะไม่ลื่นยิงไม่โดนเลยไม่หน่วง อยากเทสเงินแต่ ได้คอมใหม่แล้วดีใจ ด้วยนะคะใกล้แล้วมันน่าจะส่งวันอังคารไม่อังคารก็วัน บอกว่าสองในสามอ่ะ วันนี้เป็นวันประกอบอ่ะ ไปเข้าหัวเม็ดเดียวเกม ยิงสวนกัน
พี่ลาบซื้อร้านไหน
ไอแฮปครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแม่ผมลงมาแจกเงินเงินเดี๋ยวเจอกันงบสามหมื่น
โอ้เอาอะไรไปสู้งบสามหมื่นวะงบแค่พัน เดียวเอง
ผมไม่รู้มันจะได้แล้วสามหมื่น
ลื่นอยู่แล้วมันก็แรงอยู่แล้วอ่ะ
ต้อง
เหมือนซีเคทเลยอ่ะเหมือนซีเคทเลยนะตีไว้ง่ายๆอ่ะ
ต้องไม่ให้ อะไรดี
ซีเคทมันซื้อมาตั้งห้าหมื่นเลยอ่ะ
ต้องให้ ต้องให้ไอ้นี่ต้องให้ไอแฮปจัดให้
ก็ยิงไม่โดนเลยอ่ะ อย่างนี้ว่ะ เดี๋ยวครับได้คอมมาแล้วดิ อารินหกหก ผมมีลูกอีกแล้วเหรอนี่ โอ้ยยิงไม่โดนวะเป็นอะไรเนี่ยเอ้า เอ็มเน็ตจริงเหรอ ดูขัดใจด้วยดิยิงไม่โดนเนี่ย โอ้โห เอ้า เอามันกระตุกยิงไม่โดนเอ้ามันยิงไม่โดนจริง โอ้ย อีกแล้วไง แค่จอก่อน ไม่รับไม่รับก็ไม่เรียกรักต้องเย็น นะครับไม่สร้างครับ มาทักทายคนดู เล่นสี่หนึ่ง ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ พี่ลาบได้คอมใหม่เร็วเพราะซีโฟและคนอื่นๆใช่ครับ ที่เหลือก็การ์ดจอครับการ์ดจอ มันถูกก็ ผมซื้อมันแค่เครื่องแค่ ซี พี ยู มัน แต่การ์ดจอมันแพงอยู่
พี่ลาบพี่ลาบหาหาหาเล่นเกมผีโชว์ดิ
ใช่ คืออะไรเดี๋ยว ทำอะไรไปได้หมด มันเล่นอะไรไม่ได้
หาหาเล่นเกมผีโชว์อะไรเงี้ย
ตั้งให้ไหมไม่เป็นไรครับ เฟรม เอฟ พี เอส คืออะไรอ่ะคือเฟรมครับความลื่นครับ ก็เหมือน เอาง่ายๆ ถ้าน้องไม่เข้าใจนะ frame rate ถ้าเฟรมน้องต่ำมันก็ lag เฟรมน้องต่ำก็คือก็คือแบตเอาง่ายๆอ่ะ ก็คือแบต เอ้ยไปแบบเทียบไม่ถูกว่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่คิดก่อนพี่คิดก่อน อาจจะน้องไม่เข้าใจพี่แบบเทียบไม่ น้องใจเข้าใจ ก็คือ ตอนนั้นคอมพี่เล่น FiveM ได้ไหมได้ได้แต่มัน lag มากเลยนะตก map ด้วย lag กระตุกกระชากพี่ก็ยังอดเล่นอ่ะพี่ไปเล่น story อ่ะ เล่น story อ่ะ lag lag อะไรค้างอะไรผมก็อดเอาอ่ะผมแบบ <laughs> ผมอดทนอ่ะไม่ใช่ว่าอดเอาอดทน เล่นไปอ่ะก็อยากได้คอมใหม่มากก็เล่นไปเล่นไปตอนนั้นก็ติด FiveM มากด้วยเล่น lag lag เล่น story ก็ lag lag ค้างๆหน่วงๆก็คือเล่นไปครับพอเล่นได้ครับ ก็ ตอนนั้น stream Free Fire แหละตอนนั้นก็ยังลังลุ่งเลยอ่ะ ก็คือก็ย้ายไป stream FiveM ไม่ดูมีคนดูสูตรแล้วก็กลับมา ได้ห้าได้หกห้าหกเดือนก็คือย้ายไป stream ที่ TikTok ต่อ เฮ้ยยิงหลายเม็ดจังวะ ติดเล่นวะเมื่อแต่พูด สองนี้ เล่นเป็นตอนนี้ขี้เกียจเล่นแล้วนะเมื่อกี้มีไฟอยู่แต่อยากไปเล่นอัดตัวเลยอยากเล่นซีสี่ จันทงอ่ะ ดูดิยิงไปก็ไม่โดนมันหมดไฟจริงนะ
<chuckles>
ยิงไปยิงไม่โดนเนี่ยโอ้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยากอยากดันสี่สี่แล้วล่าสุด
อืมไอเทนมามาแล้วพอดีเลย เล่นไหมเข้าขาเอามือนี่
มีไม่มีรหัสเนี่ย จะคุยกับน้องน้องก็ไม่คุยด้วย
ตกลงใครแฮกใครใครแฮกใครกันแน่เนี่ย
น้องน้องแฮกผม
น้องแฮกน้องมันแฮกน้องไอ้น้องน้องมันแฮกมึงก่อนแล้วมันก็อันนี้ใช่ไหมน้อง นะ
ใช่กูก็
แล้วก็ไปกดไปให้ก็ทำให้เฟซน้องมันล็อกเหมือนกัน
กู ใช่
ก็กระดูดิกระชากอะไรนี่กระตุก โอ้โหเฟซกระชากว่ะ
ก็
ว่าอายุทำไมยิงไม่โดนแล้วแหลกจะตายแล้วเนี่ยเอา
คือ ก็
เอาเอา
ก็คือถ้าแลกรหัสกันจริงๆมันต้องงั้น
แหลกจน แหลกจนเน็ต
มันมันมันต้องเข้าเข้ารหัส เกมก่อนทั้งสองคนถึงถึงถึงค่อยเปลี่ยนอะไรอันนี้น้อง ผมยังไม่ได้เข้าเกมเข้าเลยเลยอ่ะแล้วน้องไม่อันนี้เลยอ่ะน้องมันเข้าเกม
โอ้แหลก ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนก่อนเลย
เออน้องน้องมันเข้าไปดูเกมปั๊บมันไปดูชุดอะแม่งเปลี่ยนเลยตื่นเช้ามารู้เรื่องเลยแล้วแม่งลบอีเมลมันออกเลยดีนะแคปไว้แคปแค่เมลอะดีนะแม่งขึ้นเฟซนะผมก็ ผมผมก็ให้อันนี้กะหายิงอะหายิงทำให้มันไอ้นั่นอะ
ไอ้ไก่แฮกเกอร์เก่าได้ดิใช่ไหม
หายิงเบอร์ เออนี่กะแม่งแฮกเกอร์เก่า
<laughs> แหลกกว่าคนดูโอ้เบื่อจริงๆเฟรมก็ตกเฉยเลย
เป็นน้องมันล็อกแค่นี้แล้วน้องมันก็เล่นยาวเลยบิดเลยทักไปก็ไม่ค่อยตอบไม่ค่อยอะไร
พี่รามได้คอมใหม่น่าจะคมเหมือนหนึ่งเมื่อหนึ่งปี คมกว่าน้องเมื่อหนึ่งปีอะไรเนี่ยหนึ่งปีนั่นน่ะ กากกากมาก ดูได้คำหมดเลยครับ เดี๋ยวเราดูครับในหน้าสตรีมครับ ตุ่มโจนะครับเล่นแบบพิวๆอ่ะแบบตั้งโอเวอร์แล้วยิงหัวแบบ สมัยสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ สมัยนี้มันหมายถึงพัฒนาอ่ะ ว่า ใครๆก็เล่นสเต็ปอื่นกันหมดอ่ะ ยิ่งกระโดดยิงมาเนี่ยโอ้โหยิ่งถ้าใครคม นี่คือ ไม่ใครไหวยิงใต้บอกมันกระโดดยิงมันไวนะที่ดูไอ้แจ็คตรงไอ้แจ็คเล่นน่ะ เล่นกันอ่ะยังไวไปครับใช้ช่ำ
เอาพี่ พี่พี่แจ็คเล่นในคอมเหรอ
ไม่เล่นในมือถือแต่มันโดดตั้งไอ้โบตั้งจะยิงมันไม่โดนเลยยิงไงอ่ะยิงไงอ่ะ ยิงลากอ่ะ ตั้งไอ้วอลากอ่ะคือสเต็ปนี่นี่ คมจริง
แต่บราซิลพี่บราซิล
ใช่ใช่ ไหม
หาตัวยากจัดอะ
ยิงให้ไม่โดนอ่ะ
ไม่ฝึกไง ถ้าฝึก ให้ให้อะไรเกมน่าเบื่อไม่อีกเหรอพี่พี่ไม่เล่นเกม
ผมไม่เล่น
Roblox เหรอ เพราะ Roblox มันเกม ไม่ใช่เกมสำหรับพี่พี่ไม่ใช่ เกม ที่จะเล่นถึง
ไม่
ไปเอ็มลม
ไม่
freefire
ไม่
คนอะไรหนหัวไปจริง
มันมันไม่ใช่แนว มันมันไม่ใช่แนวพี่ลาบไง
เกมเลโก้ เกมอะไรฮะเกมเลโก้ ตายโอ้เริ่มกี้เล่นแล้วเนี่ยโอ้มาก็ถ้าแพ้ก็ลง stream อะ ชนะก็ลง stream แล้วไปแล้ว ไม่ยังยังไม่ลงมาดันสี่สิบ ทำไมวะ มันไม่สนุกครับน้อง ออกมันลุ้น มันรุ่งกว่ารุ่งกว่าคน donate เยอะใช่ครับ ผม stream ใน YouTube ไม่มีใคร donate เลยจริงๆแต่ละวันอะ เลยย้าย แต่ว่าจะไปตั้งนานแล้วไม่ ไม่ได้ไงโอ้ยิ่งงุนหงิดจะไปแล้วโอ้ ผมไปแล้วเอาน้องยันจะไปแล้วเหรอ เล่นต่ออีกเล่น ตายงุนหงิด เบิ้ลรอบตัดเลยเนี่ย เดี๋ยวรอได้คอมใหม่เดี๋ยวมาเปิดไฮไลท์ freefire แต่ตอนเย็นก็นี้ก็ stream ยาวครับที่ TikTok ครับตามไปที่ TikTok ครับ